ขอบสนาม TOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 โมเมนต์ประทับใจในชีวิตของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ สิ่งแรกเฟอร์กี้กับลิเวอร์พูลแม้จะเป็นคู่ปรับที่เคยลั่นวาจาไว้ตั้งแต่เริ่มจะคุมทีมว่าจะพาปีศาจแดงยิ่งใหญ่คว้าแชมป์ลีกให้ได้มากกว่าลิเวอร์พูลแต่เมื่อปี 1989 ยามที่หงแดงเกิดวิกฤตต้องสังเวยชีวิตสาวกไป 96 คนในเหตุโศกนาฏกรรมฮิลส์โบโรพร้อมโดนโจมตีจากทั่วทุกสารทิศว่าเป็นต้นเหตุของความเสียหายในวันนั้น ซึ่งเฟอร์กี้คือคนแรกๆที่ต่อสายตรงถึงทีมแล้วหยิบยื่นน้ำใจให้ บอกว่ามีอะไรพอจะช่วยได้ก็ขอให้บอก และจะช่วยเต็มที่หลังจากนั้นมาลิเวอร์พูลก็ออกจดหมายขอบคุณอย่างเป็นทางการออกมาในภายหลังขณะตอนที่เฟอร์กี้เข้าโรงพยาบาลสโมสรลิเวอร์พูลก็ออกแถลงการอวยพรอย่างเป็นทางการด้วยซึ่งแม้จะเป็นอริกันแต่ก็เป็นแค่ในสนามนอกสนามก็ยังมีมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่เสมอมาสิ่งที่ 2 คุมทีม 3 ปีจะโดนปลดเด็กรุ่นหลังอาจไม่รู้ว่าเฟอร์กี้ก็เคยเกือบโดนปลดออกจากตำแหน่งมาแล้วหลังจากเข้าคุมทีมในปี 1986 ด้วยดีกรีพาอาบดีนหักด่านเรนเจอร์เชลติกเป็นแชมป์ลีกสกอตแลนด์ซึ่งนั่นทำให้เขาได้รับการจับตามองแต่ตอนนั้นปีศาจแดงเป็นเพียงแค่ทีมกลางตารางแม้จะมีนักเตะระดับชั้นดีแต่ขาดระเบียบวินัยซึ่งป๋าไม่เพียงแค่ต้องวางระบบระเบียบใหม่เท่านั้นแต่ยังยกระดับรากฐานเยาวชนและทีมแม่บอกแต่คุมทีมมาได้3ปีจับต้องอะไรไม่ได้นอกจากซีซั่นแรกที่เป็นรองแชมป์ที่เหลือก็วนอยู่ที่10 กว่าๆแถมใช้เงินเสริมทัพมหาศาลในเวลานั้นทำให้สื่อและแฟนบอลกดดันให้ปลดเขาออกแต่สุดท้ายบอร์ดเข้าใจกระบวนการและสิ่งที่เขาทำมารวมถึงปัญหานักเตะบาดเจ็บซึ่งการเอาชนะคริสตัลพาเลซในรอบชิงเอฟเอคัพปี 1990 กลายเป็นเชือกต่อชีวิตการคุมทีมของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันจนได้เขียนตำนานบทนี้ต่อไปข้อ 3 เซ็นสัญญากับราชาปี 1992 นี่คือหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคือการไปฮุบตัวเอริกคันโตนากองหน้าตัวเก่งของลีดยูไนเต็ดมาร่วมทีมโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งได้การเจรจาระดับสาริกาลิ้นทองของมาร์ตินเอ็ดเวิร์ดประธานสโมสรซึ่งถือว่าทำได้เยี่ยมเพราะพี่แกไปกล่อมให้ยูงทองยอมขายได้ทั้งที่เวลานั้นฝั่งลีดอยากจะได้เดนิสเออร์วินจากแมนยูเช่นกันแต่ปีศาจแดงไม่ขายให้ไม่พอดันไปเอากองโตมาในราคาแค่ 1.2 ล้านปอนด์พาทีมคว้าแชมป์ลีกพรีเมียร์ลีกสมัยแรกได้และมันคือแชมป์ลีกครั้งแรกของป๋าในปี 1993 จนกลายเป็นตำนานเบอร์ 7 ในเวลาต่อมาเรื่องที่ 4 เปิดตำนาน Class of 92 ปี 1995 แม้จะได้ชื่อเรื่องปั้นดาวรุ่งมามากมายหลายคนแต่เอาเข้าจริงก็ไม่มีใครจะเปรี้ยงเป็นนักเตะระดับโลกได้เท่ากับ Class of 92 อีกแล้วซึ่งแข่งลูกกรอกขนองชุดนั้นคือทีมที่พาปีศาจแดงชุดเยาวชนคว้าแชมป์ FA ยูทปี 1992 ประกอบไปด้วย 2 พี่น้องแกรี่และฟิลเนวิลนิกกี้บัตพอสโคและเดวิดเบคแฮมซึ่ง 5 คนนี้ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่พร้อมๆกันในปี 1995 ขึ้นไปรวมกับไรอันกิ๊กที่ได้ขึ้นไปก่อนแทนที่ของมาร์คฮิวพอลอินและอังเดแคนเจสกี้พร้อมข้อครหาว่าคุณไม่มีทางเอาทีมเด็กเป็นแชมป์ได้แต่สุดท้ายพวกเขาจบซีซั่นด้วยการเป็นแชมป์เรื่องที่ 5 ตำนานทริปเปิลแชมป์ปี 1999 ช่วงเวลานั้นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ทำให้ทั่วทั้งยุโรปต้องเกรงกลัวด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่งทีมที่ไม่ได้มีดีแค่ฝีเท้าแต่มีช่วงเวลาที่พร้อมจะสร้างปาฏิหาริย์ได้เสมอพวกเขาผ่านยอดทีมมากมายก่อนจะมาถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งการเป็นแชมป์ลีกด้วยการเฉือนอาร์เซนอลเพียงแต้มเดียวเป็นแชมป์เอฟเอคัพด้วยการชนะนิวคาสเซิลมา2-0และผ่านบาร์ซ่าอินเตอร์มิลานยูเว่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนจะมาเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในนัดชิงชนะเลิศซึ่งค่ำคืนนั้นคือสิ่งที่ไม่มีแฟนแมนยูคนไหนลืมได้ลงประตูตีเสมอและประตูชัยจากเท็ดดี้เชอริงแฮมและโอเล่กุนนาร์โซลชาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บมันเป็นเรื่องเล่าให้คนรุ่นหลังได้ฟังอีกกี่ครั้งก็ยังขลังไม่มีเบื่อยิ่งกว่านั้นนี่คือตำนานเฟอร์กี้ time กับความตายยากของพลพรรคอสูรสามง่ามจะแพ้จะเสมอก็กลับมาได้ในช่วงทดเจ็บเพราะความสู้ไม่ถอยของลูกทีมทุกคนเรื่องที่ 6 ประกาศ retire ปี 2002 เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันประกาศ retire จากการคุมทีมมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี 2001 โดยตอนนั้นมีข่าวว่าบอร์ดปีศาจแดงจะตั้งสเวนโกรันอีริกสันเข้ามาทำหน้าที่แทนแต่ในช่วงวันคริสต์มาสของซีซั่นนั้นหลังจากได้คุยกับเมียกับครอบครัวเมียเขายังรู้ว่าเฟอร์กี้ยังคงมีความสุขและสนุกกับการทำงานจึงบอกให้เฟอร์กี้ทำงานต่อไปอย่างที่ใจต้องการและทำต่อมาอีกนับ 10 ปีเรื่องที่ 7 ไดร์เป่าผมและสตั๊ดเหินห่าวเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันขึ้นชื่อมาตลอดเรื่องความเฉียบขาดในการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นเป็นอาชีพกุนซือและเข้ามาทำงานใหม่ๆในห้องแต่งตัวของปีศาจแดงจะขึ้นชื่อเรื่องไดร์เป่าผมเสมอซึ่งไดร์เป่าผมในทีนี้ไม่ใช่อุปกรณ์แต่มันเป็นการแหกปากตะโกนใส่หน้านักเตะที่เล่นได้อย่างหมาไม่แดกด้วยภาษาถึงลูกถึงคนจนน้ำลายกระแทกหน้าสายผมปลิวสยายแข้งชั้นนำต่างกันโดนกันมานักต่อนักวันไหนที่มึงเล่นในระดับเลวทรามต่ำช้าวันนั้นมึงเตรียมชีวิตพินาศย่อยยับได้เลยแต่ก็มีครั้งหนึ่งที่เรียกได้ว่านี่คือเหตุการณ์สตั๊ดประวัติศาสตร์โดยในปี 2003 เกมเอฟเอคัพระหว่างแมนยูกับอาร์เซนอลปีศาจแดงเล่นในบ้านได้อย่างสุดห่วยแตกพักครึ่งป๋าไม่ได้แค่เปิดได้แต่เตะสตั๊ดเต็มตีนบินไปชนปลายคิ้วหน้าสุดหล่อของเดวิดเบคแฮมจะต้องเสียโฉมซึ่งมันกลายเป็นจุดแตกหักระหว่างป๋ากับเบคแฮมสุดท้ายมิดฟิลด์เท้าช่างทองย้ายไปเรอัลมาดริดแต่ก็ใช่ว่าจะโกรธกันไปเลยเบคแฮมยังเคารพป๋าในฐานะพ่อคนที่2เหมือนเดิมซึ่งวันที่ป๋าป่วยพี่เบคแฮมก็เป็นคนแรกๆที่โพสต์อวยพรให้ป๋าหายดีอีกด้วยเรื่องที่ 8 แชมป์ยุโรปสมัยที่ 2 ปี 2008 ตลอดการทำงานของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันการคว้าแชมป์ลีกได้เป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้วแต่การเป็นแชมป์ยุโรปกลับเป็นเรื่องยากเย็นเหลือเกินตั้งแต่มีพรีเมียร์ลีกเป็นต้นมาจนถึงตอนนั้นมีแค่แมนยูที่คว้าแชมป์ลีกได้ในปี 1999 และลิเวอร์พูลในปี 2005 แต่ปี 2008 คืออีกปีที่ทีมจากอังกฤษได้ลุ้นแมนยูเข้าชิงชัยกับเชลซีใครชนะก็เป็นผลดีทั้งสองทีมดวลกันถึงจุดโทษและเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปและเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ของสโมสรและแชมป์สมัยที่ 2 ของเฟอร์กี้เรื่องที่ 9 แชมป์ลีกสมัยที่ 18 ปี 2009 ตั้งแต่ป๋าเข้ามาคุมทีมเป้าหมายตลอดมาคือการพาทีมเป็นแชมป์ลีกให้มากที่สุดในอังกฤษให้ได้ตอนนั้นลิเวอร์พูลเป็นเจ้าของสถิติที่ 18 สมัยจนกระทั่งปี 2008 ถึง 2009 คือปีที่ปีศาจแดงถือแชมป์อยู่ 17 สมัยและกำลังจะทำสถิติเทียบเท่าแต่หงแดงก็ไม่ยอมให้เทียบง่ายๆพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแพ้เพียงแค่ 2 เกมในลีกเท่านั้นส่วนปีศาจแดงแพ้ไปถึง 4 แต่ต่างกันที่จำนวนเกมเสมอแมนยูได้ 90 แต้มลิเวอร์พูลได้ 86 แต้มเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันพาแมนยูเป็นแชมป์มากที่สุดในอังกฤษเท่ากับลิเวอร์พูลจนได้ เรื่องสุดท้ายแชมป์สมัยที่ 20 และสมัยสุดท้าย ตอนเริ่มซีซั่นเซอร์อเล็กจัดหนักเสริมทีมด้วยนักเตะชั้นนำ2คนทั้งโรบินฟานเพอร์ซี่และชินจิคากาวะ ซึ่งกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญในการพาทีมไปสู่แชมป์ลีกสมัยที่ 20 และเมื่อแทบจะแน่นอนแล้วว่าทีมจะคว้าแชมป์ได้เฟอร์กี้ก็ประกาศวางมือท่ามกลางความตะลึงงันของประชาชนปีศาจแดงทั่วโลก ซึ่งมีอารมณ์ทั้งอิ่มเอมใจและใจหายตลอดเวลาคุมทีมมา 26 ปี มันมีแต่ความสุขทุกครั้งที่ได้ชมเกมที่เซอร์อเล็กคุม วันนี้ป๋ายังป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลทีมงานขอบสนามขอส่งกำลังใจเป็นภาษาไทยข้ามไปอังกฤษ ขอให้ท่านเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันหายไวๆนะครับ และนี่คือขอบสนาม TOP10 เหตุการณ์ไหนบ้างที่ท่านเซอร์ทำให้คุณประทับใจโปรดเมนไว้ให้เรารับรู้ด้วยนะครับ
Ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know St. Peter won't call my name. Never an honest word, but that was when I.